ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมตอนนี้ก็
ไปของแน่นะ
ไอ้นี่เป็นไอ้เพิ่นมา เห็นตั้งแต่ใน TikTok ว่าท่านแม่นบ่
ใช่ครับผม
ครับผมเห็นแต่ใน TikTok ผู้นี้เด้บ่เห็นหน้าเขามาเขามาจักหน่อยโอ้เห็นแล้วโอ้รอรอครับเจอแต่ใน TikTok ก็ฝากติดตามในเพจแล้วก็ใน YouTube นำนะครับผมเพจ Facebook อันนี้อยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบว่าซั่นเพิ่นมาประเดิมมามาพ้อกันพอดีว่าซั่นจัดไปเลยว่าซั่นคุ้นๆว่าซั่นครับตลาดคุณนายครับวันนี้เอารส เผ็ดจัดขมจัดเนาะ
ผมครับ
ผมจัดเดี๋ยวรอจะชิมน้ำเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวรอชิมนะครับ เดี๋ยวรอชิมออกคลิปอีกทีหนึ่ง เป็นตาแซ่บไอ้แล้วเลือกมามีแต่แนวเป็นตาแซ่บ โสดเนาะโสดเนาะไอ้เนาะโสดอย่างเดียวแล้วไว้โสดตอนไลฟ์สด
สดครับสดครับ
ครับผมจัดเผ็ดจัด ผมย่างเด้าเนาะ ว่าไอ้ผมสุดซอยพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่สี่สี่สองดอกมา
กินได้บ่ล่ะ
ครับผมงามพ้น
กินได้บ่ล่ะ
นะ
ไม่กินได้บ่ล่ะ
รุ่นนี้ก็ขมจนหืนป่านนุ่มเกาหลีไปแล้วไอ้
ของของผมนี่ขมแปะตายนะ
ยั่วหูโอ้โหแม่นบ่ ของเจ้าเอาป่านนั้นเลยบ่
แหม
จัดไปจัดไป
อันนั้นเรากินไม่ได้ดอกอันนี้ขมแปะตาย
ผม ผมผมเลี้ยวเบิ่งเพดานเลยบ่
แหมขมแปะตาย
ปึ๊บเข้าไปก็ ครับผมเห็นตั้งแต่ไอ้ เอฟซีอยู่ผู้เจ็ดเปิดมามามาชิมเข้ามาเข้ามาโอ้โหสูตรเข้มข้น เป็นยังไงเนาะความขมเพิ่นเดียวเด้อคนเขาก็เป็นยังไงเนาะว่าซั่นพี่น้องโอ้โหเป็นแต่เสียบนั้นน่ะแม่นความเล่าเบิ่งบ่ ลองมึงดูมันขมเดาอีหลีบ่ไอ้ จึกจึกโอ้ยแม่นจังไดเนาะมัน
ยอดครับ
โอ้แม่นอยู่บ่ได้อยู่บ่
พอแล้วนะ
เป็นยังไงไอ้ของเจ้า
ไปสุดเลย
สุดยอดเลย
ครับผม
อร่อย
โอ้โห
ไปสุดเลย
อร่อยนะครับ
โอ้อร่อยนะครับผมเอามาเปลี่ยนกันเฮาเขามาเดาจึกๆจักบาท
โอ้ย แซ่บอีหลี
โอ้แซ่บอีหลีอันนี้บ่ต้องเติมจังเลยแม่นบ่อันนี้มาผมแบบ
พอดีแล้วครับ
โอเคโอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
อันดับหนึ่งเลยพี่
โอ้สุดยอด
ยกไปที่หนึ่งเลย
ยกให้ที่หนึ่งเลยโอ้ขอบคุณหลายๆครับผม ครับวันนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อฝากแชร์คลิปด้วยนะครับผมขอบพระคุณครับ